ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
ทุกคนมีใครคิดถึงหยางหยางบ้าง ปีเนี้ยคุมเขายังไม่มีซีรีส์ใหม่มาให้ชมกันเลย เลยจะมาอัปเดตให้ฟังว่าหลังถ่ายเรื่องคัมภีร์วิถีเซียนเสร็จแล้ว หยางหยางจะไปเล่นเป็นจันเจ้าให้ค่ายยูคุ ใช่แล้วค่ะ จันเจ้าจากเป่าบุญจินนี่แหละ น่าสนใจมากๆ ยายเนี่ยรอดูเลยว่าจะมาแนวไหน เอาจริงๆ หยางหยางเป็นคนเปิดโลกซีรีส์จีนสมัยใหม่ให้ยายเลยนะ เมื่อก่อนชอบดูแต่ซีรีส์จีนย้อนยุค พอมาเจอหยางหยางใน Love โอ ทู โอ หรือเว่ยเว่ยเธอยิ้มโลกละลาย คืออ้อยโดนตกยังแรง ตอนนั้นเนี่ยสาวๆทั่วเอเชียอยากเป็นเปยเว่ยเว่ยกันเป็นแถบ ถ้าพูดถึงบทเทพเกมเนี่ย หยางหยางก็เล่นมาสามเรื่องแล้วนะคะ เรามาไล่กันเร็วๆดีกว่า เริ่มที่อวีถูจากเรื่องดุจดวงดาวเกียรติยศ แม้จะไม่ใช่เกมเมอร์เต็มตัว แต่เรื่องเนี้ยพระนางของเราก็ได้กลับมาพูดคุยและพัฒนาความสัมพันธ์กัน จากการติวเล่นเกมนี้แหละค่ะ เพราะว่าจริงๆ ซุปตาสาวพรีเซนเตอร์เกม ดันเล่นเกมไม่เป็น ก็เป็นหน้าที่โค้ชเกม อีถูที่บอกเลยว่าติวจนชนะใจจริงๆ และยายไปเต็มๆค่ะ ต่อมาที่เยี่ยชิวจากเรื่องเทพยุทธ์เซียนกลอรี่ เรื่องนี้เป็นแนวสายอาชีพ e-sport จริงจัง เล่าถึงเยี่ยชิว อดีตเทพเกมเมอร์ระดับโปรที่ถูกบีบให้ออกจากทีมเก่า และเพื่อหวนสู่สนามแข่งขัน เขาจึงสร้างทีมของตัวเองจากมือใหม่ทั้งหมด แข่งขันจนไปจุดสูงสุดอีกครั้ง ซึ่งเนื้อเรื่องค่อนข้างเน้นไปทางมิตรภาพและการล่าฝันค่ะ แต่ถ้ายกให้ซีรีส์ที่ balance ความโรแมนติกและความเป็นเกมเมอร์ได้แบบพอดีครบรส ก็ต้อง Love โอ ทู โอ หรือเว่ยเว่ยเธอยิ้มโลกละลายเลยไหมทุกคน จนตอนเนี้ยคนดูก็ปาไป ยี่สิบห้า ล้านคนแล้ว เพราะเรื่องนี้เราจะได้เห็นเรื่องราวความรักของเซียวนายและเว่ยเว่ยที่ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กันในเกมด้วย แม้จะเปิดตัวท่านเซียวนายมา ก็ขอหลู่เหวยเว่ยเว่ยแต่งงานเลยก็เถอะ แต่เราก็ได้เห็นทั้งสองช่วยกันทำ quest ถ้ามีคนมารังแก นินทา เซียวนายก็คอยปกป้อง ท้าประลอง แก้แค้นแทนนางเอกตลอด ที่ประทับใจยายก็ต้องตอนทำ quest คู่รักเลย ท่านเทพเซียวนายคือทั้งเท่ ทั้งหล่อ touch ใจ ดุจ เอ ไอ สร้าง ภาพก็ส่งความโรแมนติกสุดๆ หลังจากนั้นยายเป้ยเว่ยเว่ยก็เรียกว่าเพ้อหาเซียวนายไปเลยจ้า และใครที่ยังค้างกับความหล่อของเทพเซียวนายแบบยาย ตอนเนี้ยทาง วี เอ็น จี Games และ NetEase เขาร่วมกันทำเกมที่ได้แรงบันดาลใจมาจากซีรีส์ Love โอ ทู โอ ออกมาแล้ว ชื่อว่า Ghost Story หรือว่าชื่อไทย โปเยโปโลเยนั่นเอง ตัวเกมเนี้ยคือเกมเดียวกันกับที่สองตัวเอกในเรื่องเล่นกันเลยค่ะ ยายดูตัวอย่างเกมแล้วเนี่ย มันหลุดออกมาจากซีรีส์เลยนี่นา โอ้โห หน้าตัวละครเหมือนหยางหยางมาก ทั้งสีชุดของตัวละครเอ่ย ฉากสะพานบอกรักเอ่ย แถมมีพูดเสือน้อยอีก น่าเล่นมากๆเลยค่ะ เวลาที่พวกเธอจะได้เป็นเป้ยเว่ยเว่ยมาถึงแล้ว ใครไม่ใช่สายบู๊สายเกมเหมือนยาย ก็ไม่ต้องเครียดไปค่ะ เพราะเขาเป็นเกมโลกเสมือน ให้เราไปสวมบทบาท มีอาชีพให้เลือกหลากหลาย ให้เราได้ไปรู้จักเพื่อนใหม่ พูดคุยทำความรู้จักกันได้ เหมือนกับในซีรีส์เลย แถมที่สำคัญเขามีระบบนัดเดทในเกมด้วยทุกคน ยังไงล่ะคะทีนี้ เสี่ยวในไม่ต้องแอบตามสืบตามห้องสมุดแล้วนะ ระบบเขาจัดให้เลย เราสามารถเลือกได้เลย ว่าอยากนัดเดทกับคนแบบไหน สไตล์ไหน ให้เราได้ติดต่อ และสร้างความสัมพันธ์กับผู้เล่นอื่นค่ะ ไปจนถึงแต่งงานเลย เพิ่มเติมจากการแต่งงานที่อลังการสวยงามแล้ว ยังให้เรามีลูกเลี้ยงลูกได้จนถึงอายุ สิบสอง ปีเลยด้วย พร้อมการสร้างบ้านจัดเต็มได้เลย เป็นสิ่งที่ไม่มีในซีรีส์ที่ใหญ่ว่าน่าสนใจมากเลยค่ะ สานฝันการเป็นเปยเว่ยเว่ยสุดๆ หรือใครอยาก create ตัวละครตามใจก็จัดเต็มได้เลย ระบบเขาให้เราสร้างตัวละครได้สวยมาก งานผ้าพลิ้ว feel เทพเซียนต้องมา อาชีพก็มีให้เลือกมากมาย ยายดูแล้วชอบชื่ออาชีพมารเสน่ห์ อาชีพเดียวกับเซียวไนในเกม ขาดอย่างเดียวนะคะ เล่นเกมไม่ค่อยเก่งค่ะ ถ้าได้คนเล่นเกมเก่งๆ แบบเทพเซียวไนมาช่วยตี monster ยายก็คง happy ค่ะ ใครอยากตามหาเซียวไนของตัวเอง หรือหาเพื่อนใหม่ๆ เกมเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้า เพื่อรับของรางวัลตอนเปิดเกม และเกมจะเปิดให้เล่นพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ ทั้งบนมือถือและคอมพิวเตอร์ค่ะ ส่วนตัวยายก็ขอไปลงทะเบียนก่อนเหมือนกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย